เป็นไรป่ะ
ไม่เป็น เป็นแต่แชมป์
นี่ เปิดคลิปดิ
แล้วค่อยเปิด
จะไปตกที่ไหนเนี่ย
ตกที่ไม่รู้ ไม่ตกตรงนี้ดีกว่า
ที่เดิมเหรอ
ใกล้ๆ
เออ
สวนตาค่ะ แต่อีกสวนนึงอ่ะ
อย่าบอกว่าข้าเข้าไม่ได้อะ
ไม่ใช่สวนตะนะ
อ๋อ โอเค เปิดคลิปเรื่องนี้
เดี๋ยว ตกตรงนี้ดีกว่า เออว่ะลืมไส้เดือน ลืมไปว่าไม่มีไส้เดือนนี่หว่า ช่างมันหนกฟังได้ มั้ง
ใช้ชิงเดี่ยวตด
ใช้ทิ้งอยู่ต้น
<laughs> ใช้ตก
ทิ้งอยู่ยิ้มบ้าน สายขาดอยู่ เฮ้ยตรง ตรงนี้น่าจะมีปลาตรงนี้
เหรอ
ส่วนนี้นะ ที่ไม่ใช่ส่วนเนี้ย แต่ว่าอยู่ริมนอกได้
โอเค
เดี๋ยวมา
เรารอตากล้องกันนะครับ ไป นี่เจ้าของช่องมาแล้วนะครับเฮ้ยปลาทู
ปลาทูที่เป็นขี้หมานะ งานเข้าแล้ว
ลืมอะไรเหรอ
เดี๋ยวเบลอ
ฮะ เออ ต้องเบลอด้วยเนี่ย
ไม่เบลอหรอก
โอ้ทุกคนดูดิ ปลาทู ฮะ มันหนีอะไร
ไม่รู้
ต้องต้องเบลอไฟแช็กกันเนี่ย เพราะ
ไม่เบลอไม่เบลอไม่เบลอ
เพราะเขาต้องเบลอกันนั่นน่ะ
ผมไม่เบลอ
เดี๋ยวข้าเบลอให้ เพราะไฟแช็กเขาเบลอกัน
หมดตาย เอ้ยร้อน
โอ้ยโดนกล้องด้วย
<laughs>
รู้ไหมเนี่ยว่ากี่นาทีละ
กี่นาที
สองนาที
เฮ้ยใครเบิ้ลรถวะ
สักพักมัน สักพักเผาเผาพวกไม้ไง
โอ้เอาเอาใหม่
เฮ้ย รอเจ้าของช่องอีกโอ้ย ไป ไปรอกันไป โอ้ย มันเล่นอะไรไม่รู้นะทุกคน ตั้งกล้องให้ดีกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมมานะทุกคน ตั้งกล้องก่อน โอ้ย หวนคืนสู่วานอน เฮ้ยนี่มันเว็บทรงเซ็งนี่หว่าทุกคนดูดิ เว็บทรงเซ็ง ที่ไม่รู้ว่ากล้องเห็นเปล่า
น่าจะเห็นแหละ
มั้ง นี่คือเบ็ดเหรอ เบ็ดเบ็ดสายฟรี
ใช่ ลืม เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวตั้งกล้องดีกว่าจะได้นั่งกับเอง โอ้ยโอ้ยกล้องสั่น เฮ้ยกล้องจะร่วง เบ็ดสายฟรี
ร้อยเดียว แถว
เอ้ยเอ้ยจะให้ดูทำไมวะ ทั้งที่ต้องเบอร์ ต้องเบอร์ไอ้พวกนี้ด้วยเนี่ย
ไม่
Good luck lot เอ้ยนี่คือเบ็ดจริงนี่หว่า เออ
ขี้เกียจเบลอ
ข้าได้หลุดพูดคำหยาบไปบ้างไหม เยอะปะ เยอะ เบอร์เสียงหน่อยนะ เบอร์เป็นมั้ยเนี่ย อะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย
นี่อยู่ไหม
ดูดีๆนะทุกคน มันจะไม่มีอะไรใช่ไหม โอ้โห โคตรของโคตรของโคตรของโคตรยาวเลยอะ ทั้งยาวทั้งใหญ่เนี่ย
ลืมเดี๋ยวมา
อีกแล้วเหรอ
<laughs> เฮ้ยเสือนี้เลย มันคือชิงหลิว ไม่รู้จักหรอกชิงหลิว
รู้จัก
ที่แปลว่าความยาว
ไปยัง
เลย
ไปยัง
เอ้ยไอเบนเหรอ
โอ้ ไม่เห็น
เห็น
ไม่เห็น สิทธินนท์นะครับสิทธินนท์ ว่า ไม่เห็น
เห็น
แต่กำลังอัดคลิปอยู่ นี่นะครับน้องสิทธินนท์นะครับ เอ้ามันหลบแล้วอะ หลบกล้องทำไมอะ เยอะแป้งขาวเหรอ หายเถอะ เหม็นเนี่ย เข้าคอ เข้าคอออกจมูก นี่คือสายฟรีนะครับ ใครอยากทำก็ทำตามได้นะครับ
ไม่รู้จะทำตามกันหรือเปล่า
มั้งนะ เฮ้ย กล้องจะหล่นอยู่ตลอดเวลาเลย
ตั้งดีๆดี
โอเค ตั้งไว้ให้ดีๆเรียบร้อยแหละ เฮ้ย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 ถ้ามันลาม ลามทางไม้อะ เออ รอเองออกมาก่อนเนี่ย ออกมาได้ยังเนี่ย
เล่นเฉยๆนะ เข้าจมูกหูตา
เข้าจมูกออกปาก
เขาจะปากออกหมูฮะ
เข้าจมูกออกปาก เข้าจะปากออกหมูก
อะไร
ขอขับรถเล่นหน่อย
ไม่
นะ
ไม่
นะ
ไม่
เพื่อคนดูที่ถูกต้อง ต้องแย่งรถคนอื่น
เอ้ย
ก็ขับแค่หยุดอย่างเงี้ย
ไม่ให้ไง
ถ้าทุกคนอยากให้ผมขับก็กดไลค์กดแชร์ ถ้าไม่อยากให้ขับก็กด กดติดตาม ทุกคนน่าจะสงสารนนท์ โอ๊ย
และ แล้ว
ไอ้นะอานนท์พาตกปลาเหรอ อานนท์พาตกปลา
อาจจะไม่ตกปลาเสมอไป มั้ง
นะ
ครับ
ปูชินะเอเซซินะ พวกเบลอตแอนิมอล
ขับเพื่อ
ไม่รู้
อ่ะก็ไม่ต้องขับ แค่นั้น
แต่ข้าขับแบบไม่ต้องหมอบได้แล้ว เนี่ยชิว
เอ๊ะรอพอมา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ บ๊ายบาย หยอกหยอก ยังไม่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงคลิปเลยเนี่ย นี่เพิ่งเริ่มต้น
ไปกันคุณผู้ชม ไปกันไป <laughs> เฮ้ยรอก่อนดิ
ผมไปตั้งกล้อง งั้นเดี๋ยวถือให้ เดี๋ยวถือให้มา
เฮ้ย ยังไงทุนของผม เดี๋ยวผมมาผมลืมของอีกแล้ว
ไปด้วย
ไม่ต้องตามมา เดี๋ยวไปซื้อเหยื่อกัน
ที่ไหน
ตามมาทำไม
เดี๋ยวมานะทุกคน
ไม่เหลือดิ
ยางแตก เฮ้ย
ของจริงนะเนี่ย
ตั้งกล้องไว้ตรงนี้ หาอะไรนนท์ขนมปังเหรอ
ใช่ค่ะขนมปังตกปลา มีขนมปังแบบไม่มีไส้เลย
กินตรงนั้นนะลูก เลือกดูเอา ปลาก็ไม่ค่อยรู้ว่า
ผมจะเอาไปตกปลา
เหรอ อ๋อ
ไม่มี มีแต่แบบนี้ อันนี้
เฮ้ย อันนี้ไง อุ้ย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 หนังเนี่ย
อ้าวทำไม ทำไมไม่มี มีแต่แบบ
อะไรอะ สลัดมายองเนส มีไส้ช็อก
อืม ไม่มีแบบนี้ไม่ได้ ตกปลาที่ไหน
เนี่ยตรง สวนหิน
อ๋อ
เออใช้มาม่าตกปลาดีไหม
ได้
น่าจะ
ก็นี่อันนี้ก็ได้ลูกแต่เอาเฉพาะขนมปังอ่ะใช่ไหม
เออ เนื้อก็เก็บไว้ เอาไว้กินเล่น
ก็บอกให้แม่ไปซื้อของเขาแหละ
ฟาร์มเฮาส์ปลากินดีด้วย แล้วจะเอาไหมทันตะวัน
อืม อันนี้ก็อะไรครับ
นี่เลย
ได้ใช่ปะตรงไหนก็ดึงม้วนเอา
ฮันแน่
เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ จะแข่งเหรอมาดิ เหนื่อยไหม โอ้กว่าจะได้ ช็อกโกแลตใช่ปะ
มั้ง
ถั่วแดง ช็อกโกแลตปลามันไม่กิน มั้ง เหนื่อย เหนื่อย ไอ้ภูมิเหนื่อยฟรีเลย เฮ้ยเออว่ะได้
แต่นนท์น่ะเหนื่อยเติม มีปะ
ไอ้เหยื่อด้วย สักประมาณสิบนาที ก็ค่อยนี่
ก็คือตั้งกล้องอยู่ตรงนี้ได้แต่ว่าตั้งไม่ได้ ดูพื้นที่ดิ
มาตั้งเอง
สถานที่ตั้งไป
เอ็งลืมเหรอ
เออว่ะ
เอออะไร ใช่ไหมคุณผู้ชมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไอ้ภูมิมันเอออะไร อะไรวะ ฝนตกที่เดียว ไม่น่าใช่
เขาเขาจะเรียกว่าไม่น่าเชื่อมากกว่า
สุดละ
แล้วมึงโยนขนมปังไปสองอันใช่ปะ
สาม
ว่าอันนึงหายไปว่ะ
ใช่เหรอ
เออ ทำไมกูเห็นเหลืออันเดียววะ นนท์พาตกปลา
ใช่จะเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว
อานนท์โนหนึ่ง
เอ้ยไม่ใช่ อันนั้นชื่อปัจจุบัน แต่ข้าจะเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเป็น
อานนท์พาตกปลา
ทำไมไม่ไปไปกับตากล้องอะ
ไม่เอา เดี๋ยวเขาหาว่าก๊อปคลิปอีก
ก๊อปจิ๊บ
เอ้ยก๊อปชื่อ เห็นปะวะเห็น <laughs> นั่งทำอะไรคนเดียว นี่อันหนึ่งอยู่นี่
แปลว่ามันขาดได้แน่เลย
นี่อยู่นี่
นี่
นี่
อ๋อ
ตาถั่ว
ตากูไม่ได้เป็นถั่วนะ
ตาถั่วหมายถึงตาบอด
กูตากูบอกกูคงมองกูคงวิ่งไม่ทันมึงหรอก
หมายถึงไม่ทัน ครบสิบนาทียัง ยัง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  เจ้าของช่องกับ ตากล้อง
หลอน
เส้นตื่น
<laughs> นนท์กูข้าจะบอกว่าจะยี่สิบนาทีนะ เหลือหนึ่งนาทีก็คือยี่สิบแล้ว กล้องสักพักหันไปกล้องหาย ตัวกูหนักขนาดนั้นเลยเหรอวะ ปลากัดเลย
ก็ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีอะไรนะ ไม่มีปลาเลย
ปลากัด
ปลากัดปลากัดตัวเล็กๆอะนะ
ไม่ใช่ปลากัดอ่ะ
อ๋อ
อืม
ปลาที่มันกัดเหยื่ออย่างเงี้ย
เออ ไหนอ่ะ
นี่ไงกัด
มันไม่ได้กัดเบ็ดเอง
ก็เขาเรียกว่าปลาถอด
ปลาต่อยอะไร
ตอด เหยื่อ คนคน เอ้ย
สักพักเดินไปเตยดีแดดีแดดีแด
เห็นปลาแล้ว
เบาๆเบาๆ เออนนบ้านนะเป็นบ้านใครวะ นั่นน่ะ
หมู่บ้าน
หมู่บ้าน หมู่บ้านอะไร
หมู่บ้าน
ฮะ
หมู่บ้านชุมชนเฮ้ยปลาเห็นปลาแล้ว
เบาๆเบาๆเบาๆนน
นี่มาเป็นฝูง ประหยัดกันโอเค
เออมันก็ต้องอยู่ไกลอ่ะ
ปลาหมอว่ะ
แรงมากทุกคน
ยังอ่อยเหยื่อไม่เสร็จเลย
กัดแรงมาก
อะไร
เหยื่อปลากัดกับขนมปังแรงมาก แรงจริงปะ
อันนี้จะไม่สดแล้วนะจะขี้แล้วนะ เพราะว่ามันมีเริ่มมีความ
เอ้ย เอ้ยเออว่ะบอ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  เอ้าเอ้าเฮ้ยน้นเหยื่อหาย
เอาขนมปังมาดิ
มันปังไงวะอันนี้
หยิบ มา เอามา ใส่ไป นี่ปลาหมอ อืม
เฮ้ย เนยถั่วไส้ ไส้อะไรนะ แล้วมึงเหยื่อมาแก่
อ่อย
อ่อยเลย
อ่อย
อ่อยผู้ชาย
อ่อยเหยื่อให้ปลาไง นี่
แล้วเป็นของแบบของคนนะ
คน
ถ้าเป็นคนอ่ะเขาว่าอ่อยอ่ะ
ไม่ใช่
ไปนั่ง อะไรวะ ดุแน่เลย
ไม่ใช่อ่ะ
ปลาช่อน
ไม่
หมอ
ตัวเงินตัวทอง อ้าว โอ้โห เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่เหยื่อเฮ้ยเหยื่ออยู่ด้านล่าง
โอ้ เดี๋ยวกูโยนทั้งหนมเดี๋ยวให้โยนทั้งขนมปังลงลงคลองเลย ให้กัดชับเลย ถ้าเราเหยื่อเล็กเกินนี่
ไม่เหยื่อมันใหญ่ไปสำหรับปลา เพราะว่าปลาตัวแค่นี้เอง
ถ้าเป็นไอ้บุกอะ ไอ้ช่อนเนี้ย ไอ้ไหล ไอ้โด ไอ้โด ฝนตกที่เดียวเหรอวะ เหยื่อหมดปะน่ะ
หมดดิ
อ่ะ ตัวใหญ่ไหม
อุ้ยเหยื่อ ใหญ่อยู่
เรื่องงูทำไม
แล้วเองโยนทำไม
ไม่รู้
เออ
ทั้งคู่เลย ส่งให้เบสเออเออกี่โมงแล้ว ดูเวลากันก่อน น่าเบื่อไหมทุกคน เฮ้ยนนนนกล้องมันจะ reset
เออไปตกที่อื่นกันดีกว่าทุกคนไป
ไปตกที่อื่นเหรอ
ใช่
ถือกล้องด้วย เมื่อกี้มันมันนับถอยหลังจากเจ็ดวิแล้ว
เอาออกให้หน่อยดิ
เห็นไหม ไปตกที่อื่นดีกว่าไหมนนท์ ที่เดิมอะ ที่มีปลาบุญจินอะ
อันนี้มันมันไม่มีปลา อะไร เดี๋ยวมา ถ้าเองไม่เดินไปดูนะ อืม
นนท์ไม่เวลาอัดไม่ขึ้นวะ การบันทึกหยุดลง